สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
แมวนาตาวาริน วันนี้บูโนจะมากินกับใครวะ
สวัสดีค่ะ
คนก็บอกว่าคิดถึงนาตาลี ใช่ไหม เรากินอะไรนาตาลี
ทอดมันปลา
ทอดมันปลาแล้ววันนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้
น้ำพริกอ่องคุณมาดามก็กิน มันชื่ออะไรนะ กุ้งดอง
อืม
แล้วปลาแซลมอนดอง
ไม่รู้จะขี้ไหลไหม
ไม่หิวแล้ว
ไม่หิวแล้ว เออ
พ่อจะเปิดผ้าม่านกั้ง
ทอดมัน
กั้ง <laughs> ออกมาฟังลำ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะเขามาไว้ไว้มือนี้สองพันกว่าสงสัยอยากดูอีหล่ากินข้าว
เมียง
<laughs> เออ กินชิมอันนี้ด้วยนะลูก
ครับ
วันนี้ความเอ่อเขาเรียกอะไรก็กราบขอโทษขออภัยคนที่ลงทุนกับพี่ติ๋วล้มละลายนะคะ <laughs>
บูโน่ด้วย
พี่ติ๋วพาล้มละลายกราบขอโทษขออภัยทุกคนด้วย ไม่ใกล้เลยจากสามห้าสามรอบหน้าเอาใหม่
<laughs> อืม
โอ้ไม่ใช่ รอบหน้าเลิก สวัสดีน้องมิก สวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบสุภาพรสวัสดี
ครับอย่า ลูกเจ็บหัว แม่พูดตาม
สวัสดีทุกคนพี่ติ๋วต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนที่พาลงทุนแล้ว ก็
Das Glas ist dreckig.
ล้มละลาย
พ่อ
เดี๋ยวแม่ให้
พ่อจะกินอันนี้ อะไรสกปรกพ่อก็กิน
อืม
นาตาลีก็หยุดโรงเรียนแล้ว เก้าปี
ไม่หยุด
ไม่หยุดจะเปลี่ยนลง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ โรงเรียนธรรมดาก็เสร็จแล้ว เก้าปีแล้ว นาตาลีเรียนเก้าปีแล้ว ใช่ไหม เก่งหรือยัง
เก่งมาก
เก่งเก่งเหมือนพ่อไหม
เก่งกว่า
เก่งกว่า อีล่ะ ปากดีดีเหมือนแม่เนาะ
อืม
อืม แล้วตอนนี้นาตาลีไปโรงเรียนใหม่ สนุกไหม
อือหือ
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 มีเพื่อนใหม่ มีครูใหม่ ทุกคนก็ใหม่ Muito obrigado, Nis, bom dia. Hi Bruno and Natalie, hi. สวัสดีครับ โม สวัสดีครับ นาตาลีอายออกกล้องไหม อายวะทำไมนะหืมไม่อายเนาะ
อืม
อืม อร่อยมาก
Was ist man das? Kann ich einfach in der zwei.
จำได้
Es geht nicht auf.
ไม่เป็นไรน้ำพริกอ่องครับ อันนี้
Was ist da drin?
อืม ใส่อะไรน้ำพริกอ่องก็ใส่อะไร
ใส่ใจ อ่ะลูก
เอา เอาอันนี้ใส่อะไร
Katrina, sorry, but I thought you guys speak English.
อันนี้ แม่
We do. We can speak English.
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจริงๆค่ะสามพันกว่าวันนี้ทำน้ำพริกอ่องที่ไม่เผ็ดให้นาตาลี่กับพ่อแล้วก็ทอดมันที่เหลือ
เมียง
นาตาลี่ถามว่าใส่อะไรใส่ น้ำพริกแกง
อือหือ
มะเขือเทศ
อือหือ
นะคะแล้วก็ไก่วันนี้เราใช้ไก่
เอาเป็นไก่เหรออืม
ใช่ใช่ ขอบคุณดาวค่ะ
ขอบคุณมากครับอารัญญา
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วเราก็ทำถ่ายคลิป ทำยังไง โอ้โรซาลีมาบูไฮ
Mabuhay.
You know what Rosalie said?
Nee.
You're now a lady.
อืม
Mm. Are you?
Mm.
เออเออ
Mm, mm, mm. Du kannst doch nicht absagen.
ถ้าจะเอาไม่เอายังไม่เอา
เอาเอามาโชว์ให้มันสวยๆกินไปเลยค่ะพี่ติ๋วไม่ค่อยหิว
ครับ เหรอ
อืม
อ้วนแล้วใช่ไหม
ใช่ กินไปเลยวันนี้บริการลูก
แม่มีอะไรเข้าดากไหม
ทำไมล่ะ
เดินเหมือนนอนเข้าดากก็ไปนู่นไปนั่นก็ โอ้ยนิสบอกว่านาตาลี está linda beijos do nosso Brasil.
Übersetzer?
Natalie ist sehr schön, sie schickt einen Kuss aus Brasilien.
Thank you.
Muito obrigado. Und wie sagen wir?
เบชู
Keine Ahnung.
Beijo.
Mm, mm, mm.
Mm. Schatz, du so.
โชว์หน่อยไม่ มันก็ไม่เห็นหรอก
เราก็หมอมาสิ มันก็บอกไม่อยากออกกล้อง แต่มันยุ่ง โอ้ย
Wow.
ยุ่งยาก
เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ
ชิมซะ
พูดเพราะๆชิมสิครับ
เตียว
คนก่อน ขอกุ้งหน่อยสิสักตัว เอาจานไม่ไม่ไม่เอาตัวใหญ่ขนาดนี้
เอามันจะว่าหลายก็กิน
ตายไหมมาตาย
ยัง
อือหือ โอ้
Nicht huste bei mir.
สมน้ำหน้า
เป็นบ้า Hm. Okay.
เดี๋ยว ให้ลูกกินอิ่มก่อนเดี๋ยวแม่จะไปนั่ง
ครับ
อือหือ
อยู่คอนโทรล
สวัสดีสี่พันค่ะ
อยู่คอนโทรลสวัสดีครับทวนค่า คุกไข่คุกไข่ เดี๋ยวเป็นอะไร ไปนู่นไปนั่นแม่มีหนอนเข้าดากไหม
อืม
แม่ก็แอบดูก็มีหนอนเข้าดาก
ไม่ใช่ อีจะอ่านคอมเมนต์
ครับ นาตาลีมีอะไรจะเล่าไหม
ไม่
เบ้าหน่อยสิลูก
Ich ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเบ้าเหรอเรื่องเรียน
ไม่
เรื่องผู้บ่าว
ไม่
เรื่องผู้บ่าวมีไหม
ไม่
มีสินาตาลีพูดกับแม่แล้วเมื่อวานนี้สองคน
Ich ไม่พูด etwas.
ใช่
อย่าโกหก
นะ
อย่าโกหกพ่อด้วย
<laughs> ไฟไฟ
ไม่
ไฮไฟ
ความ
Miss you นาตาลี
อ๋อ สวัสดีห้าพันกว่าค่ะเห็นไหมนาตาลีมาว้าว
อืม
welcome ห้าพันกว่าค่ะขอบคุณมากๆเลยน้องกั้งเข้ามา miss you นาตาลีพี่กั้งบอก
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราอ่านออกแล้ว
อ๋ออ่านแล้วเหรอพลอยลี่
อืม
อืม
เอ้ยไทยสีปากแม่แรงมากใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกอิ่มก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะไปนั่งประจันพ่อมัน
อืม
นิดาภาสวัสดีค่ะชัยยาวิระชไหน ใช่ปะ
ผู้ใดเปิดลำโพงตรงนู้น
phuket เสียดายตอนผมไปแสดงที่ฮะ พักกิจ phuket ใครเนี่ย
อืม
เสียดายตอนผมไปแสดงที่ เยอรมัน
แสดงอะไร
เออ น้องแสดงอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จิ๋วหาคอมเมนต์ไม่เจอ มาสวิตเซอร์แลนด์ค่ะมาเจอพี่นะคะ
ครับผมมาได้
เสียดายผมไปแสดงที่แบทฮัมบวร์กเยอรมันไม่ได้ไปถ่ายรูปด้วยเอ้าใครเนี่ย ชื่ออะไร
phuket phuket เราเจออยู่บาทโฮมบวกหรือเปล่า
ใช่ เราเจอกัน phuket เป็นใคร เป็นไอ้นี่หรือเปล่าตรีหรือเปล่า
บัว
เป็นตรีหรือเปล่า
โอ้ยตรีเราเจอเนาะ
ก็เราเจอตรีแต่เราถ่ายรูปกันอยู่นะกับตรี
เมียง
สวัสดีค่ะน้องวัฒนาสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะสวัสดีทุกคน
มนจูสพงพิพัฒน์
น้องกฤษสวัสดีค่ะเลิฟดิณวินดาสวัสดีสุวรรณิชสวัสดีแอนนะคะสวัสดีน้องหมูสวัสดี
นิววินดา อืม
อาริสราสวัสดีตาออดออดนะคะสวัสดีคันราอะไรชื่ออะไร
มีมีพิธีกรอยู่นั่งตรงนู้น
ใช่ใช่อ่ะชื่ออะไรนะ
คำระไค
คำระไค อ่านตามบูโน่เด้อถ้าผิดถูกต้องด่าบูโน่
ครับ
<laughs> สุนีสวัสดีค่ะชิ ดาภานะคะสวัสดีด้วยแอปเปิลสาวเมืองนนท์นะคะมนทิลาสวัสดีค่ะวิดิวสวัสดีนะคะ อะไรบ้านรักอะไรเนี่ย บ้านรักผมนะคะแอนปุ๋ยสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เชียงใหม่สุนันทาความทรงจำสวัสดีทุกๆคน
Sie werden wieder Lutscher
บีเอฟ เอฟสวัสดีน้องบุษยานะคะ
เดี๋ยว ขอร้อง ปูโนจะปิด
คุณพี่ลำพึงสวัสดีค่ะ
ปูโนจะปิดลำโพงตรงนู้นเดี๋ยว
เอา
เออสาธุ
เออปิด
อืม
จะสัมจะสัมภาษณ์จะสัมภาษณ์นาตาลี
อืม อืม
อยากถามว่า มี ผู้หญิงเยอะดูที่ชอบเคป๊อปด้วย
Nee, hör auf. Nee.
มีอยู่
Hör auf!
นาตาลีชอบกลุ่มอะไร
Hör auf, hör auf, nee.
เจตริด อะไรนะเจตริดสปิริต
อะไรนะ ยังจิน
ไอ้ป่ะ
Hört auf, es ist schlecht für mein Image. Hört auf!
ชื่ออะไรอ่ะ
ก็พ่อชอบด้วย
Nee! ชอบ Blackpink.
พ่อชอบ มามา
แบล็คพิงค์
มามามูมามามู
มาริสา
Sie heißt Lalisa, nicht Malisa.
อะลาลิสา
ลาลิซาพ่อชอบมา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 มูเหรอมูมูมามา
Oh mein Gott. Seid alle still.
ลูกอาย
ทำไมมันร้อนจัง
หืม
พ่ออย่าพูดมาก
แล้ว คนอยากถามว่า
Ne.
คนอาหารไทยนาตาลีชอบกินอะไรที่สุด
ไม่รู้
จำไม่ได้หรอ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่
เพราะอะไรมาก
ไม่มี
เอาพี่ว่าลูกตอแหล คุณโน่ทำไมปากแบบนี้
อะไร เอ่อทำไมอย่างนี้ไม่ไม่
เขาไม่ให้พูดกับลูกแบบนี้
โอ๊ย ไม่รู้ ทำไม
จะว่าลูกตออะไรได้ไงมันไม่น่ารักเลยเป็นพ่อ
ฮะ อีกไม่เข้าใจเลย
พ่อพ่อพูดว่าคำว่าลูกตอแหลเหรอเมื่อกี้
อีหลีบอก
เออตอแหลมาก
อืมอันนี้ไม่ดีหรอสำหรับ
ไม่ดี
โอ๊ยขอโทษเนาะ
อันนี้เป็นคำที่เอ่อ
ทำไมแม่พูดอย่างนี้ล่ะ
อาทำแม่ให้แม่พูดเหรอแม่พูดได้นะ
ตอแหลมันไม่ดีจ้ะลูก
เออ
ทำไมแม่บอกสิหืม หืม
แม่บอกตลอดเหรอ
อืมทุกวัน
อ่า
ทุกวันประมาณสิบห้าที
ไม่ใช่
อืมอืม
คำว่าตคำว่าตอแหลมันสำหรับในครอบครัวมันไม่โอมันก็โอเค แต่แต่กับคนอื่นห้ามไปพูดนะคะ ถูกไหม
เหรอ
อืม สวัสดีค่ะทุกคนหัวเราะ
Hallo aus Deutschland. Hallo Mo.
สวัสดีค่ะห้าพันกว่าวันนี้เข้ามาล้นหลามเพราะน้องนาตาลี
อืม
เอาสิกระต่ายผักกระหล่ำเมื่อกี้ไปขโมยแม่กิน
นาตาลีกินหมด
ผักเยอะ
อืมชอบ
นาตาลีกินผักเยอะจริงๆอร่อยไหมทอดมันรู้สึก
เหมือนเหมือนกับตาย
I love you นิดหน่อย ไหม
I love you มากมาก
เอาไม่ให้แม่ทำไมอ่ะ
อืม
แม่กับพ่อรักกันเป็นเรื่องที่ดีนะลูก
ไม่ I love you ก็แปลว่าเค็ม
เหรอ
เดี๋ยวกัดแขนเลย
หืมหืมหืม
อืม
หืม
เค็ม
ชิมหน่อยอันอันนี้เค็มไหม
ทีนี้เราบอกว่าถ้าอาหาร เค็ม คนที่ทำกับข้าวตกลำรักใช่ไหม
ตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก
อืม
เมียน
แต่บังเอิญไม่ได้ตกหลุมรักผัว
อืมผู้ใดล่ะ
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านที่เป็นจากอะไรเหรอ Tag Herr, can fly. Hello, guten Tag, hallo.
สวัสดีค่ะใครไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ผัวไม่พูด
ล้างมือหรือยัง
ทำกับข้าวให้คุณกินน่ะ
อืม
ล้างตั้งแต่เช้ายันจนเสร็จ
เนาะเพิ่งไปไปเหนียวมันก็ Hallo Kim Food Common อะไรนะ
อืม
เอ็มไกไปสวิโซนี่
อืม
สวิโซ
อืม
Comer tailandese. Wie viele Sprachen sprichst du? Nicht so viele.
Français.
อืม
Français.
Français, ouais.
Il parle français
Moi, je parle français
โอ
et allemand
้
et allemand,
et thaï
thaï,
et anglais,
anglais,
euh, un, un petit italien.
oui.
นาตาลีเก่งมาก
Ichไม่เก่ง
แล้วนาตาลีล่ะคะ แล้วนาตาลีล่ะคะกี่ภาษา
Je parle un petit français,
อืม
allemand, thaï et anglais.
เก่งมาก
เก่งมาก
Oui, merci.
ใคร
ลาวนิดหน่อย
ใครไม่พูดภาษาฝรั่งเศสก็นาตาลีบอกว่า นาตาลีพูดภาษา สี่ภาษาฝรั่งเศสเยอรมัน
เออ อิ
อังกฤษแล้วไทย
อิตาลีเอออิตาลีไม่ได้เนาะ แม่ก็พูดได้หลายภาษา
อืมเออ
ไทย ลาวโอโอฮะ
เห็นไหม คิมก็บอกว่า bonjour
คิม
Bonjour.
คิ ม
bonjour comment ça va
กำมองสวาบกำซี่กำซา อะไร ทำไมพูดไม่เป็นเหรอ กำซี่กำ ซา
Bonjour non comme ci comme ça.
โซโซลาลา
Ah, vous asseyez là s'il vous plaît. Comme ça.
กำซี่กำซา
อืม
อิ่มแล้วเหรอลูกข้าว กินผลไม้ไหม อิ่มหรือยัง
พี่แค่กินผลไม้แล้วก็พี่จะไปนั่งหน่อยนะคะ
นาตาลี นาตาลีจำได้ไหมเวลาเราถ้าเรา
ลูกมันไม่ได้นั่ง
ฮะ
เราไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วแม่ไปตลาดพูดภาษาสวิส
อืม สวัสดีคุณป้า
จำได้ไหม
บูโน่กับนาตาลีสวัสดีคุณป้าอุไรเพชรมณีที่มาจาก
สวัสดี
อ๋อ
ปัตตานีส่งหอยไหมอีกสิบกิโลที่บ้าน
ปาทิโต
ขอบคุณสวัสดีคุณป้ากับลูก
ฮะ
คุณป้าอุไรเพชรมณีทาง
อุไรเพชรมณีสวัสดีครับ
ซิชิปมามาโซฟินเอส
ขอบคุณค่ะ
Et Noé, bon, je vais bien, je vais, ça va bien, très bien, bon, merci beaucoup.
What?
อืม
อืม
Okay.
น้องนันเข้ามาสวัสดีค่ะน้องรักสวัสดีค่ะสายชนของอาสวัสดีจ้าสุนีสมนึกนะคะ น้องหม
ใครเปิดลำโพง
ู
นึกว่าเราปิด
อืม
ลำโพง นึกว่าเราปิด
เอา น่าจริงเหรอ
มันพังเนาะ
มันปิดไม่ได้มันอัตโนมัติ
อืม
นิตยาพ่อลูกหน้าเหมือนกันจังมีคนบอก
อืมสาธุ
รักนะคะทุกคนขอบคุณค่ะสาสาสุขสาสุขเฮ้ย
ทำอีกสิ
อันบอกออกน้อย
ทำยังไง ทบโมโตทำยังไงนะตาลี
หนูไม่รู้
ทำอย่างนี้
พ่อมึงเป็น
ทำ duck duck face
บ้า
อืมพอแล้วพอแล้ว
ทำสิทำยังไงทำยังไงเมื่อกี้
ไม่
ทำอีกสิ
ไม่
ทำอีกสิ
No.
No.
No. Französisch ist richtig schön. Aber schwierig.
Ja,
Schwierig.
ist schwierig. แล้วจะบอกว่าอีกเราไปเที่ยวฝรั่งเศสปีปี
น้องวัฒนาที่รักเข้ามา
ปีที่แล้ว
ปิดลำโพง
sorry sorry เออปิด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 
ปีลำโพง ใช่ไหมนาตาลีเราไปเที่ยวฝรั่งเศสปีที่แล้ว
อือ เราไปตลาด
อืมแล้วแม่พูดภาษาอะไร ภาษาสวิส
ก็แม่ลืมเนาะ
<laughs> แม่ลืม
แม่ลืมว่า
เราไม่ไม่ใช่อยู่บ้านมันเราไปทาราก็ Grüezi danke schön แม่นี่
ชิม
นาน
Mo, du sprichst Polnisch. Da kann ich nur ein Fluchwort.
Nee.
Und äh, wie sagt man Hallo? Cześć.
Oh wow. แม่เป็นเหมือนผีplötzlich ตัวนู้นนะคือนี่
Cześć oder Cześć? Cześć.
ผีก้องก้อย
อืม
Quantos idiomas hablas? Cinco.
อ๋อ บุญว่าเอาชิมดิ
อืม
ชิมอันนี้
บัวจ้า
ทำไมอ่ะ
Ich kann es nicht lesen, wieso man es ausspricht.
เออ Cześć.
Oh, okay.
Ich habe einen guten Freund in Warschau.
Mama ist überall, wo ich her schaue.